Subject based learning ดียังไง ดีตรงที่ว่าสอนทีหนึ่งได้เยอะๆครับ คือหมายความว่าคนสอนคนเดียวเนี่ยนักเรียนเป็นร้อยเป็นพันได้หมด เพราะนักเรียนไม่ได้ถามอะไรเลยใช่ไหมฮะนักศึกษาไม่ได้ถามเลยอาจารย์ก็อยากสอนอะไรก็สอน พูดอยู่คนเดียวอ่ะเป็น teacher center ครับ เป็นครูเป็นศูนย์กลางไม่ใช่นักเรียนศูนย์กลาง ลักษณะแบบนี้แหละครับที่ประเทศไทยเราเป็นอยู่ตั้งแต่นักเรียนเรียนเล็ก ๆ จนทั้งถึงมหาวิทยาลัย การสอนแบบนี้ไม่ช่วยให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ ถามว่าเรายังคงสอนเรียนอย่างนี้ต่อไปได้ไหมได้ เอาแล้วทำไมต้องเปลี่ยน มันไม่ใช่แค่เปลี่ยนในประเทศเรานะครับ ทั้งโลกนี่เขาพยายามเปลี่ยนกัน แล้วเขาเปลี่ยนกันสำเร็จมาเยอะแยะมากมายแล้ว เดือนนี้นี่ผมไป ช่วยอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ อธิการท่านตั้งใจมาก ผมก็ไปบรรยายไปช่วย อาจารย์ประมาณ 90% เห็นด้วยแล้วเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้ว มันจะเป็นการเรียนการสอนที่ผู้เรียนมีความสุข มันจะเป็นการเรียนการสอนที่ผู้สอนตื่นเต้นได้ทุกชั่วโมง มันจะไม่ใช่เรื่องแบบว่าซีเรียสแต่มันจะเป็นเรื่องเบาๆ มันจะไม่เรื่องคอขาดบาดตาย แต่มันจะเป็นเรื่องที่ทำให้ชีวิตมีความสุข แล้วมันจะทำให้ เด็กรักที่จะเรียน นั่นคือความแตกต่างอย่างสิ้นเชิง ผมเรียกมันว่า Creativity-based learning โมเดลนี้หรือโครงสร้างนี้ได้มาจากไหน อาจารย์อาจจะดู problem based learning นะครับ ซึ่งเขามีมานานแล้ว problem based learning ก็คือเอาตัวปัญหาเป็นตัวตั้ง แล้วก็ให้เด็กได้ประยุกต์ใช้วิชาต่างๆ เพราะเขาเชื่อว่าความรู้ที่กำลังสอนกันอยู่เป็นความรู้ที่ตายแล้ว เด็กหาเองก็หาได้ ไม่จำเป็นต้องสอน นั่นคือลักษณะของความรู้ที่มันกระจายไปอย่างทั่วถึง เทคโนโลยีมันเปลี่ยนจนกระทั่งการสอนมันไม่ได้เป็นเรื่องสำคัญสาระขนาดนั้นแล้ว แต่การเข้าไปค้นคว้าหาความรู้นั่นแหละคือสาระสำคัญ แล้วการที่จะนำความรู้มาใช้โดยที่มีศิลปะ โดยที่มีการยืดหยุ่น โดยที่มานำเสนออย่างมีสาระไอ้นั่นแหละครับคือสิ่งสำคัญ สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดทั้งสิ้นไม่สามารถเกิดขึ้นได้ในลักษณะการเรียนการสอนแบบเดิม แต่ถ้าเกิดเป็น Creativity-based learning เราทำให้มันเกิดได้